สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แบทบ้านทุ่มนะครับมื้อนี้นะครับแบทอยู่ที่ นี่นะครับหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้แบทมาเก็บตกบรรยากาศงานไหมเนาะทุกคนหลังจากที่งานไหมนะครับจบไปวันที่ 10นั่นนะครับเสียดายเสียดายนะครับปีนี้ไม่ได้มาย่างงานไหมนะทุกคนแต่บ่เป็นหยังนะครับมื้อนี้เดี๋ยวแบทสิพาเข้าไปเก็บบรรยากาศเบิ่งซุ้มเต็นท์ซุ้มหยังเพิ่นก็ยังบ่เก็บกันอยู่เด้อทุกคนนี่นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิพาเข้าไปเบิ่งอัน บ้านโบราณอีสานเนาะที่ว่ามีทั้งหมดนะครับประมาณ 26 หลัง เป็นตัวแทนของ 26 อำเภอนะครับของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งพร้อมกันนะครับ ทุกคนว่าหลังใดสีงามที่สุดอำเภอใดสีงามที่สุดนะครับโอเคนะครับผู้ใดเข้ามาแล้วแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อโอเคนะครับไปเราเข้าไปด้านในพร้อมกันเลยครับ เต้นงานไหมทั้งคนก็ยังบ่เก็บอยู่เลยทุกคนมึงดู โอเคครับ มายามนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเราสิได้ ถ่ายรูปแบบว่าเพิ่นว่าหยังเป็นส่วนตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าคนสิบ่ค่อยหลายนะครับ เราสิเริ่มจากไสก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเริ่มจาก ตรงนี้ก่อนเนาะเพิ่นบอกว่าเป็นพระธาตุสิโรดมขอนแก่นนะครับ นี่นะครับผม สีทองทองนะครับ เป็น จำลองพระธาตุขามแก่นนะครับ นี่นะครับทุกคน สีทองนะครับ เด่นต่างงานเลยนะครับผม เดี๋ยวเขาจะเริ่มจาก นี่นะครับ นี่นะครับทุกคนเห็น ท่องเที่ยวอีสานนะครับ เยอะมากนะทุกคนมึง นี่นะครับ คือมันแบบหลากสีนะครับ สวยแห้งนะครับ ทุกคน นี่นะครับผม ถ้าแม่นเฮามาช่วงเทศกาลอาจสิ คนบ่เป็นจั่งซี้เนาะคนต้องหลายแน่นอนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจาก ตอนนี้แบบอยู่หน้าเรือนหนองเรือนะครับ ของอำเภอหนองเรือนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราสิ ขึ้นไปเบิ่งนะครับ ว่าด้านในมีหยังโอเคครับ นี่เนาะ เฮือนฮีดฮองหนองเฮือนะครับ ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตขึ้นไปนะครับ จริงๆแบทมักบ้านสไตล์นี้นะครับทุกคน เพิ่นบอกว่ากรุณาถอดเกิบนะครับ เกิบภาษาอีสานก็คือรองเท้านะ เราต้องถอดรองเท้ากันนะครับ ไปครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะจะเป็นห้องครัวนะครับ นี่เป็นห้องครัวนะครับ หลังใหญ่อยู่ได้ทุกคน คืออยู่ได้จริงเลยนะครับ ผมจะมีหิ้งพระนะครับ แบบบ้านแบบโบราณนะเนาะ นี่ครับ มีหิ้งพระอาจจะเป็นห้องนอนนะครับ ตรงนี้ สวยอยู่นะครับ บ้านของหนองเรือนะครับ นี่มีโอ่งความ มีแอ่งน้ำนะครับ แอ่งน้ำ แต่ว่าด้านล่างตรงนี้ แบบบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง ไปลงไปเบิ่งดีกว่านะครับ ให้แบบสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นหม่องเก็บข้าวนะครับ เป็นเล้าข้าวแบบ โบราณนะทุกคน เนี่ย เป็นเล้าข้าวนะครับ เพราะว่า แถวบ้านแบบก็ยังเหลืออยู่นะครับหม่องแบบ เป็นประตูแบบว่าดึงออกดึงเข้าจังซี่เนาะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นแบบย้อนยุคนะครับ โอเคนะครับ อันนี้โดนแดดทุกคนยังงามนะครับ นี่นะครับยังงามเลย เมื่อกี้หนองเรือนะครับ มาตรงข้ามกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็น เฮือนรวมใจไทยสีชมพูนะจะเป็นของอำเภอสีชมพูนะครับ นี่มีของมี ไซส์นะครับ กระติบข้าว แบบว่าต้องบ่ทั่วแน่นอนเพราะว่ากว้างแฮงนะครับ ทุกคน เดี๋ยวไปสิฟ้าวๆเดินนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเนาะ ตรงนี้คือเฮือนโนนเมืองนะครับ โนนเมืองแบบบ่แน่ใจว่า อ๋อโนนเมืองนี่คือชุมแพทุกคน นี่ เพิกชุมแพนะครับ หลังใหญ่นะครับ สมกับอำเภอเพิ่นอำเภอใหญ่เนาะอำเภอชุมแพนะครับ ข้างล่างก็จะโล่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบื้องด้านบนนำกันเนาะทุกคน แบบถอดรองเท้าดีกว่านะ ชุบ นี่นะครับโอ้หลังใหญ่แฮงนะครับ เป็น3ห้องเลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นเฮือนใหญ่เป็นห้องใหญ่อะเนาะถ้าเป็นแบบบ้านเฮานะครับ อันนี้เป็นเฮือนครัว เฮือนครัวนี่น่าจะเป็น ห้องครัวนะเนาะ นี่นะครับ อันนี้คือห้องครัวนะครับ ไปปิดไว้ดีกว่า ชุบ อันนี้ เฮือนน้อยเพิ่นบอกเฮือนน้อยครับแต่เพิ่นปิดไว้เนาะ นี่นะครับอันนี้คือบ้าน ของอำเภอชุมแพนะครับงามครับงาม ชุมแพนี่งามแท้นะครับ ไปต่อทุกคน เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะ โอ้ทั้งพุ่นกับเพียบเลยทุกคน เดี๋ยวเขาเอา เอ้าอำเภอแบดอยู่นี่เอง เฮือนภูเวียงนะครับนี่พี่น้องภูเวียงครับเดี๋ยวมาเบิ่ง ของภูเวียงเนาะ ภูเวียงก็ใหญ่อยู่เด้ทุกคน เฮือนภูเวียงก็ใหญ่อยู่เด้บ่น้อยหนานะครับ แต่ว่าสูงแฮงนะครับ ไปเดี๋ยวเดินขึ้นไปดีกว่า ของภูเวียงจะเป็นทรงสูงนะครับสูงแบบรับลมเนาะทุกคน นี่นะครับเป็นเฮือนทรงสูงนะครับ สูงแฮง หนองเรือภูเวียง สีชมพูชุมแพนะครับ เหลือ เดี๋ยวเขาออกไปทางนู้นเบิ่งนะครับ อ๋อหนองนาคำนะครับ หนองนาคำเนาะ นี่นะครับ เฮือนฮักหนองนาคำนะครับ นี่คืออำเภอที่แบบอยู่ทุกคนอำเภอหนองนาคำนะครับ บ้านเป็นจังไดเนี่ยเดี๋ยว หลังแบบมินิมอลแฮงนะครับของ หนองนาคำเพราะว่าอำเภอมันอำเภอบ่ใหญ่หลายเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเขาเดินไปเบิ่งข้างบนนิดนึง นี่นะครับโอ้เพิ่นก็มีพวกของใช้เก่าๆนะครับ นี่นะครับบ่ใหญ่หลายนะครับเพราะอำเภอเพิ่นอำเภอบ่ค่อยใหญ่เนาะอำเภอหนองนาคำนะครับ มีแอ่งน้ำมี โบมบ่นะแล้วก็มองพวกสาวไหมสาวหยังนะครับ นี่นะครับผม ไปต่อนะครับ ข้างกันนี่เป็นของ เฮือนศิลางามเฮือนศิลางามทุกคน ของอำเภออย่างน้อยนี่ ของโนนศิลานะครับ นี่นะครับ เฮือนศิลาโนนศิลาเนาะ ถัดกันออกมานะครับ เวียงเก่านะครับ นี่เนาะเฮือนไทยในภูนะครับถิ่นไดโนเสาร์นะครับอำเภอที่อยู่ข้างอำเภอภูเวียงเนาะอำเภอนี่นะครับเวียงเก่านะครับ นี่ครับเมืองแห่งไดโนเสาร์นะครับ ของเวียงเก่าสวยนะทุกคน แต่ปฏิภาณเดินไปเบิ่งครับเป็นแบบว่า บ่ใหญ่หลายนะครับสิเน้นซานเนาะเน้นพื้นที่ซานนะครับ สิเป็นบ้านแค่ห้องเดียวนะครับผม นี่นะครับ สวยอยู่นะ ได้อยู่นะทุกคน นี่นะครับ ฝั่งพุ่นจะเป็นของอุบลรัตน์นะมีพระพร้อมนะครับ เพราะว่า พระองค์สีขาวเนาะเป็น หมายถึงเป็นสัญลักษณ์นะครับ ที่อยู่เขื่อนนะทุกคน นะครับมองนี้ก็จะเป็นครัวนะครับ โอ้เพลินดีนะทุกคน เพราะว่าเขามักแบบว่าบ้านสไตล์นี้อยู่แล้วจังซี่นะครับ แต่มาเห็นหลายๆเพิ่นอยู่นำกันจังซี่แล้วมันงามเนาะทุกคน เป็นเหมือนจำลองบรรยากาศสมัยก่อนนะครับ เบิ่ง ของ อุบลรัตน์เนาะอุบลรัตน์นี่งามจังเลย แล้วก็เพิ่นเฮ็ดเป็นไผ่หญ้านะครับ นี่ มันเหมือนมันอยู่ได้จริงอีหลีนะครับ หลังใหญ่พร้อมนะครับ ชึบ ขอเดินขึ้นไปเบิ่งก่อนครับหูหลังใหญ่แฮงทุกคน แต่ว่าบันไดนะครับ <laughs> บันไดน้อยนิดนึง บันไดเป็นกิ้วโพดนะผมว่า นี่นะครับ อันนี้คือหลังของ อุบลรัตน์เนาะอำเภออุบลรัตน์นะครับโอ้หลังโคตรใหญ่นะครับ อยู่ได้จริงเลยนะนี่ผมมา นี่นะครับ อยู่ได้อีหลีพร้อมนะครับ โอเคสองห้องนะครับ นี่เนาะสองห้องน่าจะเป็นของ อำเภอหนองสองห้องเนาะ นี่ นี่กำลังใหญ่นะครับใหญ่แห้งทุกคน ใหญ่แห้งนะครับ ข้างๆรู้สึกจะเป็นเหมือนตลาดเลยนะครับเพิ่นเฮ็ดไว้ นี่นะครับผม อันนี้หนองสองห้องนะครับโอ้ใหญ่อยู่เด้ทุกคน ใหญ่อยู่นะครับ ชุบ อันนี้คือกระนวล นี่นะครับ เฮือนกระนวลตุ้มโฮมนะครับ นี่เนาะทุกคน นี่คือของอำเภอกระนวลนะครับ กระนวลกะหลังใหญ่นะครับ แล้วก็มีเหล้าพร้อมเนี่ยนะครับเหล้าอยู่ข้างๆนะครับ โอ้สวยสวยสวยสู่หลังนะครับ ทุกคน อยู่ที่ว่าหลังน้อยหลังใหญ่นะครับ แตกต่างกันออกไปซื่อๆนะครับ ฝั่งทางนี้ สองหลังฝั่งนี้เป็น ของ เปื่อยน้อยเนาะทุกคนเปื่อยน้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นของเปื่อยน้อยนะครับ เพิ่นมีไก่ย่างเนาะ แล้วหลังอ๋ออันนี้คือเมืองพลเนาะ เฮือนเมืองพล เมืองพลนี่เป็น น้อยๆแต่หลายห้องดีเนาะ แล้วก็มีเหล้าพร้อมนะครับ โอ้ใกล้ทั่วแล้วทุกคน นี่นะครับ ตรงนี้คือศาลากลางนะครับ สถานที่จัดงานไหมเนาะทุกคน แล้วก็มีลานจอดรถนะครับ ใกล้ทั่วแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเข้าฟังนี่นะครับสองหลังนี้ยังไม่ได้เข้านะครับ เข้านะครับเขาสวนกวางกะบ่ย่อยอ่ะทุกคนสวยนะ นี่นะครับ พวก detail เพิ่นเนี่ย detail แบบว่าจังซี่สวยนะครับ ของเขาสวนกวางนะครับเฮือนเมือง เฮือนขวัญเมืองเขาสวนกวางนะสวยนะครับ เขาสวนกวางนี่หลังใหญ่แล้วก็มี detail สวยนะครับ สุดยอดเลยเขาสวนกวาง เดี๋ยวก็จะเข้าไปเบิ่งกันนะ หลังนี้รู้สึกสิสะดุดตาที่สุดนะครับ แล้วก็มีศาลพร้อมทุกคนมีฮอดศาลนะครับเพิ่นอัญเชิญแบบศาลตายายมาอยู่นี่พร้อมนะครับผม เข้ามาก็จะเป็นเล้าเขานะครับ นี่เนาะแล้วก็จะเป็นทางขึ้นบ้านนะครับ ขึ้นบ้านสมัยก่อนเพิ่นก็จะมีแอ่งน้ำเนาะเวลาแขกมานะครับเพิ่นก็จะกินน้ำกินท่าอยู่นี่ นี่นะครับ เดินขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็นห้องครัวนะครับ นี่เป็นจำลองบรรยากาศห้องครัวสมัยก่อนนะทุกคน โอ้โหขนาดหม้อนึ่งกับหวดก็ยังเก่าอ่ะทุกคนคิดเบิ่งนี่นะครับ อันนี้คือเป็นห้องครัวนะแล้วก็เล้าอยู่ข้างๆนะครับ อันนี้เฮ็ดคือนะทุกคนทุกคน เดินมาก็ขอนแล้วล่ะใกล้แล้ว เขาสวนกวางนะครับ ที่เฮือนโบราณวิถีไทยบ้านขอนแก่นนะครับผม นี่นะครับผม อยู่ที่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับเบิ่งบรรยากาศดูทุกคนเบิ่งธงทิวนะครับ พระธาตุสิโรดมนะครับผมแล้วก็เต็มไปด้วยนะครับเฮือนอีสานนะครับผมแต่ละอำเภอนะครับอำเภอละหนึ่งหลังเนาะทุกคนที่จังหวัดขอนแก่นเขาได้จัดสร้างขึ้นครับ อยู่ที่ศาลากลางเนาะทุกคนนี่ครับถือเป็นแลนด์มาร์คมองแบบเหมาะในการมาถ่ายรูปนะครับ อันนี้น่าจะเป็นของอำเภอเมืองนะครับเพอหลังใหญ่แห้งนะครับ หลังนี้ เข้ามาคือเป็นของอำเภอเมืองนะครับ นี่นะครับโหอลังการแห้งนะครับ สมกับที่เป็นอำเภอเมืองเนาะทุกคนเฮือนขอนแก่นศรีบริรักษ์นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกันนะครับโหใหญ่มากนะครับ นี่เนาะทุกคน นี่นะครับ นี่คือเป็นบ้านของ อำเภอเมืองนะครับ นี่เพิ่นก็จะมีรูปนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับ ของจังหวัดขอนแก่นเฮาเนาะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้รูปแต้มนะครับอยู่วัด บ้านสวัสดีเนาะอันนี้แบบไปมาแล้วนะครับรูปแต้มนะครับ สวยมากนะครับ สวยแฮงทุกคน โอเคปะไปต่อดีกว่า เหลืออีกหลายมุมนะครับ ที่ยังไม่ได้ไปเก็บบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเบิ่งดู ตอนนี้แค่ท่องเที่ยวนะครับก็กินขาดแล้วนะครับ ท่องเที่ยวหลายแฮง ข้างกันนะครับ ถัดมาเป็น บ้านท่าว่าน้ำพอง นี่เนาะทุกคนท่าว่าน้ำพองนะครับ อันนี้หลังกระใหญ่กันนะครับอยู่ติดกันกับ ของเมืองขอนแก่นนะครับ คือ เม้มเต็มอ่ะทุกคนคือเยอะแฮงมุมถ่ายรูปนะครับ อันนี้สวยนะครับนี่เป็นสมัยใหม่นะครับมีเป็นกระจกความนะ เป็นแบบ feel ของกระจกความนะครับ นี่นะครับผม เฮือนฮัก บ้านฮักเฮือนแพง บ้านหนอง กองแก้วนะครับ น่าจะเป็นชนบทนะครับอันนี้ อ๋อตรงนี้คือ ภูหันภูละงำนะครับ บางนี้แบทก็อยากไปอยู่ด้วยทุกคนเป็นหินหนาค้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหมองแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับ ของอำเภอชนบทนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะ โอ้โห เต็มอิ่มแฮงนะครับทุกคน บ้านไม้โบราณสไตล์อีสานนะครับ 20 กว่าหลังนะครับ อยู่บนพื้นที่ของหน้าศาลากลาง สวยงามทุกหลังนะครับ ตัดสินบ่ได้นะครับว่าหลังไหนงามบ่งามเนาะทุกหลังมันมีเสน่ห์นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนสิเต็มอิ่มเนาะกับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับ ของ เฮือนอีสานที่อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ โอเคนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คลิปหน้าแบทสิไปใส่ฝากกดสั่นกระดิ่งไว้เด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ